การใช้งานในส่วนของคำสั่ง groove เนี่ยมันช่วยลดระยะเวลาเราไปเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ อือหือ
นอกจากจะต้องไปหาขนาดของเพลาแล้วก็ต้องไปเปิดคู่มือไปดูแบบไซส์ที่เราจะเลือก
ค่ะ อืม
O-ring หรือว่าเลือกในส่วนของ retaining ring
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอามาสร้าง feature เองสเก็ตแล้วก็มาต้องมาใช้งานคำสั่ง
อืม
feature ต่างๆในโปรแกรม
ค่ะ
นะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้กดคำสั่งในการสร้างแบบอัตโนมัติได้เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ดวันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยค่ะ อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ และวันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับ support หญิงเพียงคนเดียวของเราค่ะ พี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะ
ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ
<laughs> เป็นยังไงสบายดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้ค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ยุ้ยทั้งทีนะคะ พี่ยุ้ยจะมีหัวข้อดีๆ ทริปทริคดีๆอะไรมาฝากกับแฟนรายการกันบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพูดถึงเกี่ยวกับงานที่เป็นการออกแบบพวก gearbox
อือหือ
นะคะ ก็จะมี tool ตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยในการลดระยะเวลาในการทำพวกร่อง
ค่ะ อ่า
ค่ะ ที่เอาไว้ใส่แหวนล็อกพวกเพลาอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวอดใจรอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่พี่ยุ้ยได้บอกไป เดี๋ยววันนี้จะมีทริคดีๆมาฝากกับทุกคนกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ให้พี่ยุ้ยลุยเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะขอแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันนะคะที่ช่วยในการออกแบบในส่วนของร่องที่เอาไว้ใส่พวกแหวนล็อก
ค่ะ
เพลาอะไรพวกนี้นะคะ
อือหือ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของเอ่อ ตัวอย่างก่อนนะคะว่าลักษณะของแหวนล็อกอะค่ะมันที่บริเวณเพลาต่างๆค่ะมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างในการออกแบบพวกร่องในการใส่แหวนล็อกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น
อืม
retaining ring
ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะเอาไว้ล็อกพวกเพลาอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีทั้งเป็นแบบซ้อนร่องด้านนอกนะคะ
อืม
เป็น external แล้วก็เป็นแบบ internal ก็คือด้านใน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบนะคะ อันนี้อย่างตัวอย่างอันนี้มันก็จะเป็นในลักษณะของ gearbox
อืม
นะคะ ก็พอเขาผ่าออกมาให้ดูรายละเอียดด้านในเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นพวก retaining ring นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็น พวกซีลอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้กันแบบ ของเหลวด้านในนะคะที่บางทีในเวลามันมีการเคลื่อนที่หรือการทำงานภายในอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะมีน้ำมันเนาะหรือว่าพวกของเหลวที่มันรั่วไหลได้
ค่ะ
ค่ะเขาก็จะเอาแหวนพวกนี้ค่ะมาล็อกเอาไว้
อือหือ
นะคะที่แกนเพลาเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อันนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นแหวน
อืม
นะคะทีนี้เราจะต้องเอาแหวนตัวนี้เข้าไปใส่ที่เพลาเราก็ต้องมีการออกแบบการ สร้างร่องนะคะที่เอาแหวนไปใส่พอดี
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะซึ่งเพลามันก็จะมีหลายขนาด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น ตัวซีลอีกอันนึงอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ก็คือจะเป็น O-ring
ค่ะ
นะคะเป็นลูกกลมๆสีสีเขียวๆอะค่ะ
อือหือ
ค่ะเราก็ต้องออกแบบในการสร้างช่องที่เอาไว้ ใส่ตัว O-ring ตัวนี้
ค่ะ
นะคะซึ่งในโปรแกรม SolidWorks อะค่ะมันก็จะมีตัว ฟังก์ชัน automatic
อือหือ
นะคะในการกดคลิก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถสร้างเป็นร่องตัวนี้ออกมาให้ตามไซส์ตามขนาดของเพลาได้เลย
อ่า
ค่ะเดี๋ยวลองมาดูในหน้าต่างโปรแกรมกันนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างงานเพลา
อือหือ
นะคะ ก็สมมติว่ากรณีที่เราอยากจะทำการเซาะร่องเพื่อที่จะเอาแหวนนะคะมาใส่นะคะอย่างชิ้นงานตัวเนี้ย
ค่ะ
ในการออกแบบเนี่ยบางทีเราเราไม่รู้ว่าเราจะใช้แหวนขนาดไหนที่มันเหมาะสมกับขนาดของเพลา
อือหือ
นะคะอย่างถ้าสมมุติว่าเราจะใส่แหวนล็อกที่ที่แกนเนี้ยนะคะเราก็ต้องมาดูว่าขนาด
ค่ะ
size diameter เป็นเท่าไหร่สมมุติว่าในกรณีนี้นะคะ diameter เป็นสี่สิบนะคะสี่สิบมิลเราก็ต้องไปเปิดตารางดูนะคะตารางมาตรฐานว่าถ้าเราจะใช้แหวนนะคะยี่ห้อนี้นะคะ standard นี้เนี่ยมันจะต้องใช้ขนาดร่องเท่าไหร่
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ต้องมาออกแบบ feature เราก็ต้องมาทำการเซาะร่องเอง
อืม
นะคะแต่ว่าในฟังก์ชันของ SolidWorks นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของ Add-in ที่เป็น SolidWorks Toolbox อยู่
อ่า
ค่ะพอเราคลิกเข้ามานะคะที่ SolidWorks Toolbox นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะคำสั่งที่ชื่อว่า Groove
ค่ะ
นะคะ เราลองคลิกเข้ามานะคะคำสั่ง Groove นะคะแล้วก็จะเห็นว่า ในตัวคำสั่งอะค่ะมันก็จะมีในส่วนของการออกแบบสองแบบด้วยกัน
อือหือ ค่ะ
นะคะก็คือจะเป็นประเภทของ O-ring นะคะก็คือจะ เป็นตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อือหือ
ก็คือมันเอาไว้ซีลแบบพวกกันของเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
retaining ring นะคะก็เอาไว้เซาะร่องในการทำแหวนใส่เข้าไปในเพลานะคะซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานง่ายๆค่ะเพียงแค่คลิกเลือกนะคะบริเวณที่เราจะใส่
อืม ค่ะ อือหือ
นะคะตัวโปรแกรมอะค่ะเขาก็จะ detect ระยะ diameter ให้
ค่ะ
นะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้เราเช็คไปแล้วก็คือเพลาบริเวณนี้มัน diameter สี่สิบเนาะ
อือหือ
ค่ะโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะทำการ วัดระยะให้เราอัตโนมัติเลย
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกเลือกเนี่ยค่ะ Standard นะคะ แล้วก็ทำการเลือกประเภท
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะมีประเภทที่ให้ดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีทั้ง external internal นะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับ standard ที่เราเลือก
อา
ค่ะ พอเราทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราแค่กด create
ค่ะ
โปรแกรมเขาก็จะทำการสร้างแบบ automatic feature ในการทำร่อง
อา
นะคะ เพื่อที่จะใส่แหวนให้เราอัตโนมัติเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันง่ายแล้วก็รวดเร็วมาก
อืม
นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้งานต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็เพียงคลิกเข้ามานะคะที่ตัว feature
อา
นะคะ เราก็จะเห็น sketch profile
ค่ะ
ค่ะ เราก็สามารถ edit เข้ามานะคะ แล้วเราก็สามารถเข้ามานะคะ ปรับเปลี่ยนระยะของเอ่อสเก็ตตัวนี้ได้
อืม
ค่ะอ่าอย่างตัวนี้นะคะยูซูมเข้ามาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าสเก็ตเนี่ยมัน fully define อ่ามัน under define อยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือเรายังไม่ได้แบบ ให้ระยะกับมันนะคะ ง่ายๆค่ะ เราก็แค่ลากครอบในส่วนของสเก็ตนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกเข้ามาที่ make box ค่ะ เท่านี้เองนะคะ กดโอเค นะคะ ก็จะเห็นว่าเส้นสเก็ตอ่ะมันก็จะถูกแปลงให้เป็นลักษณะของบล็อก
อือฮึ
นะคะ มันก็จะล็อกรูปร่างของโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแค่กำหนดในส่วนของระยะห่าง
ค่ะ
นะคะ ว่าเราอยากจะเซาะร่องที่จะใส่แหวนตรงนี้อยู่ที่บริเวณไหน
อา
ค่ะ เราก็แค่เข้ามานะคะ ใส่ระยะให้เขานะคะ อย่างสมมติว่า เราจะกำหนดระยะเซาะร่องตรงนี้เท่ากับห้ามิล
ค่ะ
ค่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็พอเราออกจากสเก็ตนะคะ ก็จะเห็นว่า
อืม
ค่ะตัวร่องตัวนี้ก็จะขยับขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะทำการ สร้าง O-ring ภายใน
อือฮึ
ค่ะ เราก็คลิกเข้ามานะคะที่ผิวร่องด้านในนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่คำสั่ง groove นะคะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ O-ring
อือฮึ
ค่ะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็สามารถเลือก standard ได้
อืม
นะคะ แล้วก็ในส่วนของลักษณะของการใส่ O-ring อะค่ะ ก็จะมีหลายประเภทตามงานจริงๆเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบ Dynamic Seal นะคะ แบบ การระบบลมนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
Static ก็คือแบบว่าชิ้นงานเนี่ย มีการทำงานที่อยู่นิ่งนะคะ
อือฮึ
ไม่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีการเคลื่อนที่ของตัวซีลตัวนี้
ค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็จะเลือกเป็นแบบ internal
อืม
นะคะ internal ก็ได้เช่นกัน ก็สมมุติตัวอย่างอาจจะเลือกเป็น internal static นะคะ ก็จะมีไซส์ที่ มีปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดจริงนะคะเราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มัน
ค่ะ
detect ระยะของ diameter
อือฮึ
ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างอันเนี้ยเขาก็จะทำการ detect ให้เลยนะคะ ว่าเพลาของเราเนี่ยขนาด diameter ยี่สิบ นะคะ
ค่ะ
เราก็แค่กด create นะคะ โปรแกรมเนี่ยเขาก็จะทำการสร้างร่องนะคะที่เอาไว้ใส่ O-ring ให้เรา
อืม
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ลองมาเช็คดูด้านในนะคะ อ่าจะเห็นว่าด้านในเนี่ย เราไม่ต้องมาทำ feature เอง
ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะวัดระยะใส่ขนาดตามเพลาให้เราเอง
อือหือ
ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันนะคะในการสร้างคำสั่ง groove การใช้งานคำสั่ง groove ครั้งที่หนึ่งก็คือเราก็เข้ามา edit
ค่ะ
นะคะ edit ในส่วนของ sketch ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แปลงสเก็ตตัวนี้นะคะให้เป็นบล็อกนะคะ ก็ลากเข้าไปที่สเก็ตค่ะ แล้วก็คลิกเลือก make block
ค่ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็คลิกโอเคไปนะคะ ค่ะ แล้วก็มาให้กำหนดระยะค่ะ จากที่เราจะทำการเซาะร่องตัวเนี้ยนะคะ เราก็มากำหนด
ค่ะ
สมมุติว่า standard มาตรฐานค่ะ เป็นที่สามมิลนะคะ แล้วก็กดโอเคไปอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เอง
อืม
นะคะ เราก็จะได้เป็นในส่วนของร่องเอ่อที่เอาไว้ใส่
ค่ะ
O-ring เนี่ย
อือหือ
นะคะ จะเห็นว่าการใช้งานในส่วนของคำสั่ง groove เนี่ยมันช่วยลดระยะเวลาเราไปเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ อือหือ
นอกจากจะต้องไปหาขนาดของเพลาแล้วก็ต้องไปเปิดคู่มือไปดูแบบไซส์ที่เราจะเลือก
ค่ะ อืม
O-ring หรือว่าเลือกในส่วนของ retaining ring
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอามาสร้าง feature เองสเก็ตแล้วก็มาต้องมาใช้งานคำสั่ง
อืม
feature ต่างๆในโปรแกรม
ค่ะ
นะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้กดคำสั่งในการสร้างแบบอัตโนมัติได้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นหัวข้อดีๆค่ะที่นำมาฝากกันนะคะสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาที่แบบจะไปทำหลากหลายขั้นตอนมากมายเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะมีคำถามใดๆค่ะเกี่ยวกับ SolidWorks นะคะหรือข้อสงสัยใดๆค่ะสามารถที่จะคอมเมนต์มาไว้กันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้นะคะมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆค่ะมาให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเรานะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ